Key Success ของการทำ fashion branding ละกัน ไม่ใช่แค่ผลิตเสื้อผ้าแล้วก็มาขายเฉยๆ เป็นความรู้ที่อยู่นอกเหนือจากการแค่ออกแบบเสื้อผ้าแล้วก็ขายอะ
Miuda Style.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับหมิวในช่อง Miuda Style นะคะ วันนี้นะเราจะมาพูดถึงประเด็นที่เรายังไม่เคยพูดกันอย่างจริงจังก็คือเรื่องของ fashion branding อันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่หมิวเพิ่งไป research มา เพราะว่าในช่วงนี้กำลังอินกับการหาความรู้เกี่ยวกับการทำแบรนด์เสื้อผ้าที่เรียกว่าเป็นการทำ branding อะเนาะที่ไม่ใช่แค่ผลิตเสื้อผ้าแล้วก็มาขายเฉยๆ แต่ว่าการทำ branding มันต้องแบบต้องทำยังไงวะให้เสื้อผ้าของเรามันดูเป็นมากกว่าแค่เสื้อผ้า แต่ว่ามันบ่งบอกถึงบุคลิกบ่งบอกความรู้สึกทำให้คนแบบอินกับเสื้อผ้ากับแบรนด์ของเรามันทำยังไงมันมีวิธีการยังไงนะ คือมันเป็นความรู้ที่อยู่นอกเหนือจากการแค่ออกแบบเสื้อผ้าแล้วก็ขายอะ่ะ ก็เลยคิดว่า ไปหาความรู้ตรงนี้มาเพื่อเสริมตัวเองดีกว่า แล้วพอมันได้เป็น topic มาก็เลยคิดว่าเอามาแชร์กับทุกคนก็น่าจะดีนะฮะ ถ้าพูดเป็นหัวข้อก็น่าจะเป็นเรื่องของ Key Success ของการทำ fashion branding ละกัน อ่ะ โอเค แต่จะบอกก่อนว่าเราไม่ได้เป็นผู้รู้เฉพาะทางในเรื่องของการทำ fashion branding นะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เราไปศึกษามาแล้วก็เอามาแชร์ให้ทุกคนได้รู้ไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ โอเค อ่ะ ข้อมูลตรงนี้นะ ข้อแรกเขาบอกว่าการจะทำแฟชั่นแบรนด์ของตัวเองเนี่ย ให้อธิบายแบรนด์ตัวเองออกมาเพียงแค่ 2-3 คำ describe brand in 2 or 3 words ซึ่งการที่ scope keyword ทั้งหมดเนี่ยออกมาให้เหลือแค่ 2-3 คำเนี้ย มันจะเป็นคำสำคัญที่เป็น core ของแบรนด์ของเราที่จะทำให้เวลาที่เราออกแบบอะไรหรือว่าเวลาที่เราสื่อสารอะไรออกไปเนี่ย เราจะไม่หลงทางไปไหน ให้เราแบบไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามให้เราหวนกลับมานึกถึง 2-3 คำนี้ตลอดเวลา ซึ่งไอ้ 2-3 คำนี้มันจะบอกถึงธีม บอกถึงภาพ บอกถึงเสียง บอกถึง texture ที่คนจะสัมผัสได้ถึงแบรนด์ของเรา แล้วก็บอกถึงความรู้สึกรวมถึงประสบการณ์ที่ลูกค้าหรือว่าลูกค้าในอนาคตของเราเนี่ยจะได้รับไปเนาะซึ่งมันจะทำให้แบรนด์ของเราแบบมันจะแตกต่างหรือว่าเป็นแบรนด์ distinctive นะคะ เป็นความแตกต่างที่หลุดออกมาจากแบรนด์อื่นๆที่มีเยอะแยะมากมายในท้องตลาด อ่ะ ก็เก็บเอาไว้ให้คิดว่าการที่จะทำแบรนด์หนึ่งแบรนด์ให้ตีความแบรนด์ของเรา แล้วก็ scope มันให้มากที่สุด แล้วเลือกคำสำคัญมากที่สุดเอามาแค่ 2-3 คำเป็น core value ของแบรนด์ของเราก็พอ ต่อมาข้อต่อมาก็คือเรื่องของ know my own brand คำว่า know my own brand เนี่ยหมายถึงอะไรบ้าง หมายถึงว่ารู้ว่าลูกค้าของเราอ่ะคือใคร วัตถุประสงค์เป้าหมายสูงสุดของการทำแบรนด์ของเราอ่ะคืออะไร แล้วแบรนด์ของเราในอีก 5 ปีต่อจากนี้อ่ะมันจะเป็นแบบไหน อันเนี้ยการที่รู้จักแบรนด์ของเราเองอ่ะมันจะทำให้ เรา รู้ว่าเราขาดตรงไหนบ้าง เพื่อที่จะหาคนมาช่วยบิวหาคนมาทำเป็นมาเป็นทีมของเรามาเติมจุดที่จะทำให้ไปถึงเป้าหมายสูงสุดของเราได้ โอเค ก็เราก็บอกตัวเองนะ โอเค งั้นเราต้องมาทำความรู้จักแบรนด์ของเรากันให้มากขึ้นเพื่อที่จะ สุดท้ายแล้วเราจะได้รู้ว่า เอ้ย เราขาดตรงไหนแล้วเราจะดึงให้ใครมาช่วยเราได้ค่ะ ข้อต่อมานะคะ เรื่องของการ tell a story หรือว่าการเล่าเรื่องนั่นเอง เขาบอกว่ามันมีkeyword คำหนึ่งพูดว่าไม่ได้คำหนึ่งแต่เป็นประโยคเนาะพูดว่า fashion is an outside expression of who you are inside. It's how you shout to the world. If you are like us inside, you might express the same way on the outside. ก็คือว่า มันเหมือนกับพอเราเล่าเรื่องราวอะไรที่มันเป็น personal มาก ๆ ออกไปอะค่ะ มันเหมือนกับมันจะไปดึงเอาคนที่ มีเรื่องราวคล้ายๆกันประสบการณ์แบบเดียวกัน หรือว่า เจอกับความรู้สึกที่เหมือนกันเข้ามาหาแบรนด์ของเราเองใช่ปะแล้วมันจะทำให้เขาเนี่ยเป็นลูกค้า แล้วก็เขาก็จะรู้สึกว่ามันมีความเชื่อมโยงอะไรบางอย่างระหว่างตัวเขากับตัวของแบรนด์ มันก็เหมือนกับประโยคที่เขาบอกว่า if you are like us inside, you might express the same way on the outside ก็คือถ้าคุณเหมือนกับฉันข้างในเนี่ย คุณก็น่าจะแสดงออกในภายนอกแบบเดียวกันกับแบรนด์ของเรานั่นเอง อันนี้ก็รู้สึกว่า มัน touch ดีนะ รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นการทำให้แบรนด์ของเราที่เราจะทำในอนาคตเนี่ย มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะดึงดูดคนที่เป็นแบบ เหมือนกับเราเข้ามาได้มากขึ้น ข้อต่อมานะคะก็คือเรื่องของ create experience for customers ก็คือการสร้างประสบการณ์ให้กับลูกค้า มีคำที่บอกว่า product is more important, yet the brand is much bigger ตัวสินค้าก็สำคัญมากๆนะ แต่ว่าแบรนด์มันมีความสำคัญมากกว่ามากเลย ก็เป็นอะไรที่ลึกซึ้งนะ เพราะว่าเวลาที่เราแบบเสพหรือว่าซื้อแบรนด์อะไรแบรนด์หนึ่งเนี่ย เรารู้สึกว่าเราซื้อมากกว่าแค่เสื้อกางเกงหรือว่ารองเท้า อย่างเราอะเวลาที่เราซื้อ สมมุติว่าเราอยากได้กระเป๋าของ Jacquemus ใช่ปะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ซื้อแค่กระเป๋าอะเรารู้สึกว่าเราซื้อ aesthetic ของเขาอะเราเอาความเป็น vibe แบบ อิตาลี vibe แบบฝรั่งเศสเราเอา vibe ของเขามาใส่ในตัวเราแล้วเรารู้สึกว่าเราเหมือนได้เป็นส่วนหนึ่งของเขาอะไรแบบนี้คือเราก็อยากจะทำให้แบรนด์ของเราอ่ะมันสร้างความรู้สึกอะไรแบบนั้นให้กับลูกค้าเหมือนกันให้ลูกค้ารู้สึกว่าการซื้อเสื้อผ้าของเราเนี่ยมันไม่ได้ซื้อแค่กระโปรงหรือว่าเสื้อแต่ว่ามันซื้อไปถึง attitude ที่เขาจะเอาไปสวมใส่ได้อะไรแบบเนี้ย เนาะการที่จะทำให้ลูกค้ารู้สึกกับแบรนด์เรายังไงหรือว่ามี experience ยังไงเนี่ยยังไงมี experience ยังไงมันก็จะมีข้อเรียกว่าเป็น step เนาะในการเริ่มทั้งหมด 3 ข้อ ข้อแรกก็คือว่าเรื่องของแบรนด์ reputation หรือว่าการที่เราจะอยากให้ชื่อเสียงของแบรนด์อ่ะมันเป็นยังไง ข้อที่ 2 ก็คือเรื่องของแบรนด์ core value ก็คือความคำว่า core value ก็คือ value หรือคุณค่าที่แบรนด์ยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง แล้วก็ข้อที่ 3 ก็คือว่าแบรนด์จะถูกมองเป็นแบบไหนหรือว่า brand in visual how does the brand want to be visually seen อันนี้ก็จะเป็น 3 ข้อที่จะเป็นจุดเริ่มต้นเพื่อที่จะสร้าง experience หรือว่าประสบการณ์ให้กับลูกค้าของเราในอนาคต โอเค ข้อต่อมาก็คือ take your time ค่ะ เขาบอกว่าให้ใช้เวลาได้เลย เพราะว่าโลกมันรอได้ ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราคิดจะทำมันมีความหมายมากพอ ก็จริงเราไม่จำเป็นต้องรีบแล้วก็ทำอะไรออกมาให้มันแบบ ลวกๆให้มันเสร็จๆออกมาก่อนโดยที่ยังไม่กลั่นกรองให้มันลึกซึ้งหรือว่าให้มันสำเร็จเพียงพอ เรารู้สึกว่ามันก็จริงนะ อย่างตอนที่เราเคยทำแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองใช่ป่ะ ตอนนั้นน่ะเหมือนกับเรารู้สึกว่าเรารีบอ่ะ แล้วก็เราอยากจะทำออกมาให้โลกมันออกมารู้ ให้โลกรู้เร็วๆอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้เวลาที่ทำออกมาแล้วรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ได้สำเร็จดี แล้วก็ยังไม่ได้เป็นตัวเราอย่างเต็มที่ มันก็จริงว่าโลกรอได้ เราค่อยๆคิด ค่อยๆทำให้สิ่งที่เราตั้งใจมุ่งมั่นจริงๆเนี่ย มันออกมาได้แบบถึงเนื้อถึงแก่นจริงๆค่ะ โอเค ข้อต่อมาก็คือเรื่องของการเข้าใจ competition แล้วก็ target market ก็คือว่าเข้าใจคู่แข่ง แล้วก็เข้าใจตลาดที่เราจะเข้าไปเล่นนั่นเอง Fashion คือ identity คือ tone of voice that stand out from other brands ก็คือ แฟชั่นคือเอกลักษณ์ แล้วก็เป็นเสียงที่โดดเด่นออกมาจากแบรนด์อื่นๆ เนี่ยก็จะเป็น core idea ในการคิดการสร้าง แล้วก็ในการที่จะ define แบรนด์ตัวเองให้ หลุดออกมาจากคู่แข่ง และเราจะรู้ได้ยังไงว่าคู่แข่งคือใคร วิธีการก็คือการทำ Market Research การทำ Market Research ก็สามารถทำด้วยตัวเองได้เลย ก็คือว่าเดินไปเลยจ้ะในห้าง หรือว่าถ่าย IG ไปเลยว่าแบรนด์อะไรที่มันใกล้เคียงกับ aesthetic ของแบรนด์เรานะ หรือว่าแบรนด์อะไรที่กลุ่มลูกค้าที่เราแบบตั้งใจจะเข้าไปหาเขาเนี่ยเขา ซื้ออะเราก็สามารถหาความรู้หรือว่าหาข้อมูลตรงนี้ได้ด้วยตัวเองด้วยการ research ได้เลย และจุดสำคัญของข้อนี้อีกข้อหนึ่งก็คือว่า strong social media presence ก็คือว่าการมีตัวตนอยู่ในโลกออนไลน์หรือว่าโซเชียลมีเดียเป็นอะไรที่สำคัญมาก ๆ ในการทำ fashion branding ตอนนี้ อย่างตอนนี้เนี่ยโซเชียลมีเดียที่มีความสำคัญมาก ๆ ในความคิดของเราก็คือ IG Instagram เป็นโซเชียลมีเดียที่เป็นเหมือนแกลเลอรี่ของแบรนด์ที่จะทำหน้าที่สะสมทั้ง vibe aesthetic แล้วก็สะท้อนไลฟ์สไตล์ของลูกค้าของเราอะผ่าน Instagram เนาะ ดังนั้นในเวลาที่เราแบบทำแบรนด์ของตัวเองเนี่ยการใช้ IG ให้เป็นประโยชน์ มันก็จะทำให้แบรนด์เราดูมีภาพที่ชัดเจนมากขึ้น อย่างตัวเราเองอะเราไม่ได้เป็นคนที่ทำ IG เก่ง แล้วก็ภาพใน IG ส่วนตัวของเรามันก็จะค่อนข้างแบบสเปะสปะ แต่เรารู้สึกว่าแบรนด์หนึ่งที่ทำ IG เก่งมากก็คือแบรนด์ Jacquemus Jacquemus เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เวลาเราถ่าย IG ไปแล้วเราจะรู้สึกว่ามัน มีความสวยงามความลื่นไหลของสีอะแล้วก็เขาสามารถเอา product ของเขาอะเข้ามา blend อยู่ใน IG โดยที่ไม่ใช่การแค่แบบนางแบบมายืนขายของยืนถ่ายรูปเป็นแบบ product shot อย่างเดียว แต่ว่ามันมีความรู้สึกว่ามันมีชีวิตเนาะแล้วก็เจ้าของหรือดีไซเนอร์ของแบรนด์ก็เป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์ Jacquemus และอยู่ใน IG ด้วยมันรู้สึกว่า มันมีชีวิตมันเข้าถึงเรารู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งกับแบรนด์ของเขาได้ มันไม่ใช่แค่ถ่าย IG ไปแล้วเจอนางแบบใส่เสื้อผ้ายืนเฉยๆแล้วรู้สึกว่าเขากับฉันมันเป็นคนละเรื่องกัน อันนี้มันเหมือนแบบเราแบบเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในโลกของเขาได้อะอันเนี้ย ถ้าทำแบรนด์ของตัวเองจริงๆอ่ะเราก็อยากทำให้ได้แบบ Jacquemus นะในเรื่องของการแบบใช้ Instagram แล้วก็การสร้างโลกของตัวเองให้มันออกมาชัดเจนแบบนี้แล้วให้คนมาเป็นส่วนร่วมส่วนหนึ่งของเราได้ โอเค ต่อมาก็คือเรื่องของ determine unique selling point หรือว่าการกำหนด unique selling point คือจุดขายที่เป็นจุดขายอันเป็นเอกลักษณ์ของเรา เพราะว่าเวลาที่ลูกค้าเขามีตัวเลือกเยอะๆอะค่ะ เขาจะเลือกอะไร เขาจะเลือกในสิ่งที่เขาเคยได้ยินมาก่อน หรือว่าอะไรก็ตามที่โดดเด่นพ็อปออกมาในหัวเขาก่อนนั่นเอง โอเค ดังนั้นเวลาที่เราทำแบรนด์เสื้อผ้าหรือว่าแบรนด์อะไรของเราก็ตาม ถ้าเราหาเอกลักษณ์จุดหนึ่ง และทำให้เอกลักษณ์อันนี้เนี่ยมันเป็นจุดขายของเราไปเลย เช่น อยากได้เสื้อที่ใส่แล้วไม่ร้อน มันมีเสื้อที่ใส่สบายเยอะแยะมากเลยในตลาดใช่ปะแต่เสื้อที่ใส่มาแล้วไม่ร้อน ในหัวของเรามันมีแค่คำว่า Airism โผล่มา ของ Uniqlo อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอยากได้รองเท้าที่เบามากๆ เบาสุดๆ เบาเหมือนอยู่บนเมฆ ในหัวของเราก็จะมีโผล่มาก็คือแบรนด์รองเท้าของ On Cloud เพราะว่าเขาออกแบบรองเท้าให้เบามากๆ แถมชื่อแบรนด์เขายัง On Cloud อีก อะไรแบบนี้ค่ะ ก็เป็น unique selling point ที่ถ้าเราจับตรงนี้ออกมาได้ใช่ปะเวลาที่ลูกค้านึกถึงหรือว่าต้องการอะไรก็ตาม แล้วมันมีเราอยู่ในนั้น เขาก็จะเข้ามาหามาซื้อเราได้เร็วกว่าแบรนด์อื่นนั่นเอง อีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของการ don't be everything to everyone ก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องเป็นทุกอย่างของทุกคนค่ะ เราเป็นแค่อย่างเดียวของใครบางคนก็พอ ก็จริง ถ้าเราเป็นทุกอย่างจะไม่มีใครจำอะไรเราได้เลย เรารู้สึกแบบนั้นนะ โอเค และข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของการ be consistent หรือว่าการตอกย้ำการทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่เปลี่ยนแปลงไปมา เช่น วันหนึ่งฉันอยากจะเป็นรองเท้าที่จะเบาที่สุด เป็นรองเท้าที่ใส่แล้วสบายเหมือนอยู่บนเมฆ เป็นรองเท้าแบบ on cloud ใช่ปะ แต่ว่า มาอีกวันหนึ่งฉันอยากจะเป็นรองเท้าที่แฟชั่นนำสมัยที่สุด แล้วเรื่องของความฟังก์ชันความเบาสบายล่ะ คุณจะยังเก็บมันอยู่ไว้หรือเปล่า ก็เอามาแชร์กันประมาณนี้นะคะ เป็นข้อมูลที่ไป research มา หวังว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับใครหลายคนที่กำลังคิดจะทำแบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์อะไรสินค้าของตัวเองอยู่เนาะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กับช่อง Miuda Style ทำคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย